สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะ ไพ่8เหรียญนะคะ ส่วนเขาได้Hermit กลับหัว ไพ่คุณก็กลับหัวนะคะ ระวังเรื่องการงานการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะ ต้องวางแผนการเงินใหม่อะไรแบบนี้ หรือไม่ก็เรื่องของการเงินที่มีปัญหา มีคนหยิบยืม ไม่ใช้หนี้นะคะสำหรับเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย คุณไม่มีเวลาให้กับคนรักนะคะ ก็เพราะว่ามีปัญหาส่วนตัวนั่นแหละ แฟนได้Hermit กลับหัวเป็นไพ่ที่ดี ช่วงนี้แฟนจะเปิดใจกับเรามากขึ้นนะ มีอะไรก็จะได้พูดได้คุยกัน ก็จะทำให้กระชับความสัมพันธ์นะคะ ความเข้าใจก็จะมีไพ่ Finance and Career แล้วก็ Recovery อย่างที่บอกค่ะ วันนี้เรื่องงานสำคัญมากนะคะ ก็ไปแก้ปัญหาส่วนตัวตรงนั้นก่อน Recovery ไม่ต้องห่วงนะคะ คู่ไหนมีปัญหากัน เดี๋ยวความสัมพันธ์ก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมได้นะคะ ก็ต้องให้เวลาตัวเองให้เวลาคนรักก่อน คนโสดสนิทวันนี้เน้นเรื่องงานนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ยังไม่มีพลังงานที่เป็นบวกนะคะ